ล้วงความแซ่บแบบไม่เกรงใจอายุของแอน สิเรียม
โอ้โหวัยขนาดนี้ลุกขึ้นใส่บิกินี่ถ่ายกับน้องนนนี่อ่ะแยกไม่
บิกินี่
เนี่ย
ออกใครพี่ใครน้องดูนี่ใครพี่ใครน้องเป็นดาว TikTok ด้วยครับนี่
นี่เป็นดาว TikTok ด้วยค่ะตามเข้ามาทีหลังอ่ะนี้แบบมาเล่นหลังๆ
นี่
แต่มีทุกคอนเทนต์เลยนะ
<laughs> ไอ้นะ
เล่น
อันนี้เข้า
เล่นหลังแต่เล่นถี่
ใช่ อันนี้เข้ามาก่อนก็จริง แต่บางคอนเทนต์ยังแบบ อ๋อ พี่แอนไปก่อนแล้วค่ะ
ชีวิตห้ามตกคอนเทนต์ใช่ไหมคะ
มาถึงเรื่องด็อกเตอร์สวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้นะฮะนี่คือสายธรรมะนะฮะ
มีเพื่อนชวนไปเรียนที่มหาจุฬาเฉพาะปอเอกเขาให้ห้าปีจบใช่ไหมคะพี่หนูก็ประมาณเกือบสี่ปีอันว่าจริงๆธรรมะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าการที่เราจะต้องศึกษาธรรมะเพื่อที่จะไปบวชเป็นแม่ชีหรือเป็นพระเท่านั้นนะคะการศึกษาธรรมะมันคือการย้อนนำกลับเข้ามาสู่ตัวเราพิจารณาตัวเราเองมันได้จากการปฏิบัติธรรมซึ่งแอนก็ปฏิบัติธรรมตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบห้า
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด